ไม่ไหวเลยเนี่ยฮะ
หลบแบบ The Matrix
ปุ่ม ไอเนี่ยปุ่มฟอเซนยังไม่ได้เลย
เจอหลายเดี๋ยวตายนะเดี๋ยวตายนะผมมาอีกรอบมึงตายนะเพื่อน
ใกล้โดนแล้วใกล้โดนแล้วใกล้โดนแล้ว
เจ๊อย่าลากมาเจ๊อย่าลากมาเอาลิเลียไว้เลย ลิเลียตายแล้วอย่างเงี้ย
เนี่ย
ไม่เหลืออะไรแล้วไม่เหลืออะไรแล้วไม่เหลืออะไรแล้วมันต้องตายแล้ว
ตายตายฮะตาย ฮะช่วยด้วยฮะ
เอาแล้วครับแก๊กลากเข้าไปเลย
ฮะช่วยด้วย นี่นี่ ฉีกเลยแจ็คเอาใหม่ดิใกล้จะโดนแล้วฮะฝากกลางด้วยจะเล่นบน ให้เจอลิงพินหน้าเหรอฮะ
ลิงตายลิงตายเจ๊เอาโหลิงไม่ตายนิดเดียว
เฮ้ย ไหนล่ะ
โอ้โห
ไหนวะฮะ
โอ้เจ๊ตาบอดนะ
เฮ้ยหาอยู่เนี่ยมันหาไม่เจอใช่ละ
โอ้เจ๊มันไปนู่นแล้วพอเหอะพอเหอะมันไปนู่นแล้ว
<laughs>
ตามมังกรดีกว่าปะ
เนี่ย มาแล้วมาแล้วซนอยู่ซนอยู่ จะเอาเหรอให้แจ็คมาโซก่อนสิ
แก๊กแก๊กแก๊กมังกรแก๊ก แก๊กแก๊กฮัลโหลฮัลโหลเอมีฮิวพิว โลกแรกต้องอย่างนั้นละแครกโซนโซน
ไล่อยู่ไล่อยู่ไล่อยู่
โอเค เจ๊เจ๊เจ๊กลางไม่ออก
ราชาก็ต้องเจอราชา ผู้ที่จะต่อกรกับราชาแห่งยมโลกได้ มีแต่ราชาผู้เป็นต้นกำเนิดสรรพสิ่ง
ปากกองกลาง
ชายผู้นี้เท่านั้น
กองกลาง
ไม่ว่าตัวข้าจะมุ่งไปที่ใด
กอง
ที่นั่นก็ล้วนคือเส้นทาง
ยิงอยู่ยิงอยู่ อุ้ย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  อุ้ยเจ๊กทำไมเองตายอ่ะใครทำเอง
นี่ตะโกนมันดิ
ป้อมตีเออ เฮ้ยเฮ้ยชอบสติกเกอร์นี้อ่ะ
มุลาดมุลาดเอาฟ้าเลยมุลาด
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ให้เอวซ้ายว่ะ
อืม
ไม่เห็นเมดอ่ะเมดมันซ้อนหรือเปล่า
น่าจะมันน่าจะเข้าฟ้าผมมาเจ๊
เมดมันขึ้นไปนะ
เข้าฟ้าผมลิงด้วยเห็นนะ
แก๊กระวังนะแก๊กระวังนะ
โอ้โห
ไปช่วยอยู่ อยู่ไหนล่ะ
ว้าว ว้าว
โอ้ยนี่แม่ปลาว่าวอุ้ยเห็นเอลสูปะ
ว้าว เห็นเห็น
เดี๋ยวก่อนนะ มันมีใครปะ
ไปใจ
ฟิกเกอร์ยัดบอลสิหาก่อน ไม่เจอว่ะฮะ
อืม
อุ้ยอ้ามันยิง
อืมเห็นอยู่ลิงมาลิงมา
กลางกลางกำลังเดินอยู่นะ
ได้จาน
นี่มาละมาไหนไหนละมา
เนี่ยรออยู่ด้วย
นี่นะ ฉีดอยู่ฉีดฉีดอยู่น่ะเป็นไงล่ะมาแล้วมาแล้ว
มามา
เฮ้ยมันมาว่ะมันมา นี่มันเจอลูกบอลมันเจอลูกบอลนี่เป็นไงตายตา
ตายตาย
มาละมันเจอลูกบอล
ตาย <laughs> ตาย
เฮ้ย เอลสูตัวเดียวมันเนี่ย เราต้องข่มขวัญมันหน่อยดึงมันมาที่แก๊กอยู่ไหนอะมันอยู่ไหนอะ
คมกว่าคมกว่า ว้าว อ้าวลิเลียสวัสดีครับ
เฮ้ยขอไอ้นี่โอ้โห จะบอกว่าขอกินเลือดมันไม่ทันว่ะ
เรียบร้อยตายไปตายไปจาน เจอหลามเจอหลามไปน้อง
เฮ้ยดักดิเขาบอกนาตาย่าต้องดักนะ
เจอหลามไปน้อง
อุ้ยฮาร์ดโอ้อุ้ยเยอะว่ะเยอะ เออเจอลิงคมหน้า ลิงหนีไปแล้วนะลิงมันออกจากไฟไปแล้วเหลือฟอเรน
ไม่ไหวไม่ไหว โอเครอของต่อ
อุ้ย
สวย ระวังนะยอน โอเค จะตายไหมนะจะตายไหมนะใครมานะใครมา
ดักเหรอดักเหรอ
เขาน่าจะไปล่างมาเลย
ลีเลียดักลีเลียดักระวังนะลีเลียโป๊กนี่ตามอยู่ตามอยู่ตามอยู่ ท้อนอยู่ท้อนอยู่เจ็บอยู่นะนี่เจอระเบิดเป็นไงล่ะ
สวัสดีครับฟอเรน ฟอเรนติดแล้วฟอเรนติดแล้ว
ได้คลิปบนเหมือนยัง คลิปบนเหมือนยังไม่มีใครเคลียร์นะ
โอ้แก๊กแก๊กจบแล้วรับผม
คลิปแก๊งน่ารัก นี่ล่ะ นี่ล่ะ เฮ้ยตรงกลางลิงว่ะลิงลิงอะ
เห็นเห็นมองอยู่มองอยู่ลิง
ฮาร์ดลิงฮาร์ด
มองอยู่มองอยู่
เราจะเดินแบบว่า
เห็นเห็นนะลิง อ้าวฉลามเข้า
ตามอยู่ตามอยู่แก๊กตามอยู่นี่อยู่อยู่นี่อยู่นี่เห็นไหม
ฉลาม ฉลามฉลามไอตัวนี้มันคลั่ง
เห็นมาแล้วเมียนมาแล้ว
ฉลามตัวนี้มันคลั่ง
นี่คอยดู บอลนี่
หืมไม่ตายนิดเดียว
ย้อนยิงป้อมดิย้อน
ไม่เป็นไรเดี๋ยวตีให้นะปานแตกแล้ว
ตามอยู่ตามอยู่เห็นไหม
ดี
นี่
สวย
ฉีดเลยฉีดเลยฉีดเลย
ได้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 
ฉีดเลยเห็นปะฉีดอยู่ฉีดอยู่ใครเนี่ย
อู้อู้อู้นิดเดียวนิดเดียว
นี่นี่เห็นปะ เฮ้ยนาตาย่าก็ได้อยู่นะฮะ อาจจะยัง
สวยเพื่อน
กลางคลิปเข้ากลางคลิปเข้า เดี๋ยวสู้เดี๋ยวสู้ นี่ฉีดฉีดดักเลยฉีดดักเลย
นี่ฉลาม ฉลามเวอร์จัดเจ๊
เอ๊ะ เฮ้ยฉลามผู้ข้างอ่ะ
เอ้าไม่ตีให้จบอ่ะ
เออล่ะ
<laughs> นี่ฉลาม
เฮ้ยเห็นบ้า นาตาย่าเจ๊ก็พอได้อยู่นะฮะเห็นป่ะ
ได้ได้ฉลามฉลามไหวลิงก็ลิงเถอะ <laughs>
เออ ฉลามผู้ข้าง
ถ้าไม่มี skin ในกากกว่านี้แต่นี่มี skin ไง
อ๋อเทพเลยมี skin ปุ๊บมีพลังเลย
มีพลังมีพลัง25 ดาวเจ๊
โอ้ยเล่นไม่ได้แล้วดิฮาร์ดโหอย่าสูงดิ